สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ SPY ค่ะ เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวหนังสือกันนะคะ วันนี้เนี่ยนิยายที่เราเอามารีวิวนะคะทุกคนเป็นนิยายของนักเขียนชื่อดังนะคะ เขาไม่ได้ชื่อดังนะคะทุกคน เขาแบบมีชื่อเสียง ใช่ คือตั้งแต่เราเข้ามาในวงการการอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าพูดถึงนิยายญี่ปุ่นนะคะ จะมีนักเขียน2คนที่เราจะได้ยินชื่อบ่อยมากเลย คนแรกก็คือฮิงาชิโนะเคโงะนะคะ อาจารย์เคโงะเนี่ยก็จะเป็นนิยายแบบสืบสวนฆาตกรรมนะคะ ส่วนอีกคนเนี่ยก็คือ haruki murakami นั่นเองนะคะ เท่าที่เราไปดูมาเนี่ย murakami เขาก็จะเขียนหลายๆแนวนะคะ มีทั้งนิยายที่เป็นแบบ surreal เลยแบบแฟนตาซีไปเลย แล้วก็เป็นนิยายที่ไม่ได้แฟนตาซีนะคะ และใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวนิยายของ haruki murakami นั่นเองนะคะ และนิยายที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะทุกคนก็คือเรื่องนี้นะคะ Norwegian Wood นั่นเองค่ะ ด้วยรักความตายและหัวใจสลาย คือบอกก่อนว่าเราไม่เคยอ่านนิยายของมุราคามิมาก่อนเลย แต่ก็คือพอได้ยินชื่อเสียงของมุราคามิมาบ้างนะคะ เราก็เลยมีความแบบอยากไปลองอ่าน แล้วก็เราก็เลยไปตามดูรีวิวมาหลายๆที่ว่าถ้าจะเริ่มอ่านของมุราคามิเนี่ยควรจะเริ่มอ่านจากเล่มไหนดีนะคะ ไปดูมาหลายๆที่แล้วก็เจออยู่2เล่มนะคะที่เขาพูดบ่อยก็คือเรื่อง South of the Border West of the Sun แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Norwegian Wood เนี่ยแหละ เราก็เลยอ่านมาทั้งคู่เลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวแค่เรื่อง Norwegian Wood อย่างเดียวนะคะ เรื่องนี้นะคะทุกคน Norwegian Wood เนี่ยเป็นนิยายเล่มล่าสุดที่เราเพิ่งอ่านไปแล้วเราแบบเราชอบมากแล้วเราก็มีอะไรหลายๆอย่างอยากจะพูดอยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังมากๆเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดกันยาวๆนะคะ ถึงนิยายเล่มนี้เล่มเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็คือแบบแค่เล่มนี้เลยจุกๆไปเลย ก่อนเข้าเรื่องเราขอพูดถึงเรื่องปกนิดนึงเนาะ คือตอนที่เราไปยืมมาจากหอป่วยเนี่ยมันเป็นอีกปกหนึ่งนะคะ เป็นปกที่แบบออกเขียวๆฟ้าๆแล้วก็มีรูปต้นไม้กลมๆเดี๋ยวเราจะขึ้นปกให้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นปกนี้แล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวเราชอบปกเขียวๆมากกว่า คือมันรู้สึกแบบ เราชอบมากกว่านะ อันนี้มันดูไม่รู้อะมันดูแบบขาวดำมั้ง มันก็เลยไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ เรื่องนี้เนี่ย Norwegian Wood นะคะทุกคนก็จะเปิดเรื่องมาด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทรุวาตานาเบะ โทรุเนี่ยก็เป็นผู้ชายอายุ 37 ปีนะคะ เขาก็นั่งอยู่บนเครื่องบิน แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะคะทุกคนก็คือเพลง Norwegian Wood นั่นเองของ The Beatles นะคะ พอเพลงนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยความทรงจำหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเพลงนี้ก็แบบไหลพรั่งพรูออกมา แล้วนิยายก็เริ่มเล่าชีวิตของเขานะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่เขาเนี่ยอายุ 19 ปีนั่นเองค่ะ คือเรื่องราวตอนที่เขาอายุ 19 ปีเนี่ยคือเขาเจออะไรหลายๆอย่างเยอะมากนะคะ อย่างแรกก็คือเพื่อนของเขาตายนะคะทุกคน คือโทรุเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเพื่อนของเขานะคะ คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อว่าคิซึกินะคะ อีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อว่านาโอโกะนะคะ ซึ่งคิซึกิกับนาโอโกะก็เป็นแฟนกันนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตไปก็คือคิซึกิที่เป็นผู้ชาย 3 คนนี้คือเขาสนิทกันมากนะคะทุกคน แล้วพอคิซึกิตายไปอ่ะ โทรุก็เลยแบบช็อกมาก ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ move on ไม่ได้เลย เพราะแบบเพื่อนที่สนิทมากๆตายไปนะคะ นอกจากที่เพื่อนสนิทตายไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างโทรุกับนาโอโกะเนี่ยก็ออกจะซับซ้อนมากๆนะคะทุกคน คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากบอกไม่ถูกเลย คือจะเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เพื่อนขนาดนั้น จะเป็นแฟนก็ไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็งงอยู่เหมือนกันค่ะ รวมถึงการไปเจอเพื่อนใหม่ของโทรุด้วยนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ชื่อว่ามิโดรินะคะ ธีมของเรื่องนี้คือมันจะออกแนวแบบเทาๆหม่นๆ ออกแบบตอนที่เราอ่านเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีซีนที่แบบสดใสมาก happy มาก happy สุดๆอะไรเงี้ย อารมณ์ที่เราได้มันจะออกแนวแบบหม่นๆ เศร้าๆหมองๆ ความรู้สึกมันก็จะแบบหน่วงๆ dark ๆนิดนึงค่ะ สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็คือนักแปลนะคะ คือเราอ่านเป็นภาษาไทยนะคะทุกคน คนที่แปลเนี่ยชื่อว่าคุณนพดลเวสสวัสดิ์นะคะ เราชอบภาษาการแปลของเขามาก อันนี้คือแบบบอกเลย เราชอบทุกประโยค ชอบทุกการใช้คำ ชอบทุกอย่างในหนังสือเนี่ย คือทุกประโยคมันแบบมันสวยงามมาก ภาษามันสวยงามมากนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเริ่มอ่านแรกๆอ่ะ เราก็จะรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยกับภาษาประมาณนี้ รู้สึกแบบไม่ได้ชินมาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่านไปเรื่อยๆอ่ะคือจะตกหลุมรักทักษะการแปลของคุณนพดลมากๆ คือเราชอบภาษาการแปลมากๆค่ะ คือเขาบรรยายละเอียดมากทุกคน เขาเล่าจนเรารู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เหมือนกับแบบได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ได้เห็นได้รับรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับเราได้ย้อนยุคไปเมื่อหลาย 30 ปีก่อนนะคะ คือนิยายเล่มนี้มันตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณ 19สักอย่างนะคะทุกคน 19xx นะคะ ก็คือแบบหลายสิบปีแล้วเหมือนกัน ซึ่งพอเราอ่านก็เหมือนแบบเราได้ย้อนยุคกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว สมัยที่เขาเขียนจดหมายหากันอะไรอย่างเงี้ย มีแค่โทรศัพท์กลางอะไรเงี้ย ไม่มีการแบบวิดีโอคอล FaceTime Instagram Twitter อะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ มีแค่การเขียนจดหมาย แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงจากแผ่นเสียง คือเราไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพเหมือนเราไหม แต่ว่าระหว่างที่เราอ่านนะทุกคน ภาพเมืองโตเกียวที่เราเห็นน่ะ มันจะออกแนวแบบ หม่นๆเทาๆ คือมันไม่ได้เป็นแบบภาพสีอะคือภาพที่เราเห็นมันไม่ได้แบบมีสีสันขนาดนั้น มันจะออกแนวแบบมีฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ย ฝุ่นคลุ้งตลบอบอวนไปหมด ออกแนวแบบเทาๆหม่นๆนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพเหมือนเราหรือเปล่านะคะ แต่ความรู้สึกเราก็คือแบบนั้นเลย รวมถึงเรื่องนี้ก็มีการแทรกวัฒนธรรมตะวันตกไปด้วยนะคะ อย่างเช่นการมีเซ็กส์นะคะทุกคน เรื่องนี้คือเยอะมากๆนะคะ คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเยอะมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องนี้อ่านไปเรื่อยๆจะรู้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะทุกคน คือไม่ได้มีความแบบ perfect 100% อะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องมีจุดที่บกพร่อง เว้าแหว่งขาดหายไปในบางส่วนนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครนั้นน่ะเหมือนมีอยู่จริงบนโลกนี้อ่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนมันก็แบบมันไม่ได้ perfect ถูกป่ะ มันก็มีส่วนที่ขาดตกบกพร่องไปอะไรอย่างเงี้ย และตัวละครนั้นเขาก็มีจุดที่บกพร่องเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวละครเขามีชีวิตจริงๆ เรื่องนี้ก็สอนให้เราแบบ move on นะคะทุกคน move on กล้าที่จะแบบเดินหน้าต่อไป กล้าที่จะเผชิญกับความกลัวอะไรหลายๆอย่างนะคะ การออกจาก safe zone แล้วก็การมองเรื่องของความตายเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ คือมีประโยคนึงที่เรายังจำได้อยู่และเรารู้สึกชอบมากๆนะคะ ความตายดำรงอยู่มิใช่ภาคตรงข้าม หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โอ้โห เฉียบเฉียบเฉียบ คือเราแบบเราชอบมาก เราอ่านประโยคนี้หลายรอบมากทุกคน แล้วคือแบบมันก็เป็นความจริงนะ มันไม่ใช่ภาคตรงข้าม แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆ รวมๆแล้วก็เป็นนิยายที่เราชอบมากๆนะคะทุกคน คือชอบขนาดที่ว่าเราไปยืมมาจากหอป่วย แล้วก็คืนไปแล้ว แล้วก็ต้องแบบไปซื้อมาเก็บอีกเล่มหนึ่งทั้งๆที่อ่านจบไปแล้วนะคะ คือปกติถ้าสมมติว่าเราไปยืมอ่านมาจากหอป่วยแล้วอะเราจะไม่ซื้อซ้ำ คือเราจะไม่ซื้อซ้ำมาเก็บไว้เป็นของตัวเอง เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็อ่านไปแล้วอะ คือไม่รู้ว่าจะซื้ออีกทำไมอะไรเงี้ย แต่เล่มเนี้ยเรารู้สึกว่ามันควรค่ากับการมีอยู่ในบ้านจริงๆนะทุกคน คือเราแบบอยากอ่านหลายๆรอบเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอ่านอีกหลายๆรอบเราน่าจะได้อะไรเยอะมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีเวลาเราก็อยากจะกลับมาอ่านเล่มนี้ซ้ำๆบ่อยๆ คลิปนี้เราก็พยายามที่จะไม่สปอยอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ไปลองตัดสินใจว่าจะซื้อมาอ่านดีไหมหรือว่าไม่อ่านดีอะไรอย่างเงี้ย คือเราไปอ่านรีวิวมาหลายๆที่เขาก็บอกว่ามีทั้งกลุ่มที่ชอบงานเขียนประเภทนี้มาก แล้วก็ไม่ได้ชอบงานเขียนประเภทนี้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าเล่มนี้มันมีเสน่ห์มากจริงๆ แล้วมันแบบทุกอย่างมันดีมากจริงๆ เราก็เลยคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ควรค่าแก่การอ่าน แล้วก็ควรค่าแก่การซื้อมาเก็บไว้นะคะ จริงๆมีอีกหลายซีนที่เราอยากพูดเยอะมากนะคะทุกคน คือเราอาจจะทำอีกคลิปขึ้นมาก็ได้นะ เป็นเวอร์ชั่นแบบ Norwegian Wood เวอร์ชันสปอยแหลก เมาส์มอยหลังอ่านจบอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าน่าจะมีหลายๆคนที่อ่านจบแล้ว แล้วรู้สึกแบบคันปากอยากจะเมาส์อยากจะเล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะมีนะคะ แบบเป็นเวอร์ชั่นสปอยแหลกเวอร์ชันแบบเมาส์แหลกอะไรอย่างนี้ และนี่ก็คือการรีวิวหนังสือของเราใน EP นี้นะคะ ก็วันนี้ก็คือมีแค่เล่มเดียวเลยนะคะ ทุกคนแบบจุกๆไปเลยนะคะ เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย